สวัสดีเจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเลยนะเจ้าทุกท่านเจ้าวันนี้อ่อยๆก็ตัวลุงฝรั่งมาตีกลุ่มชมรมสวนนะเจ้ามาแถวบริเวณสวน ตอนนี้อ่อยก็เข้ามาตีสวนของ ฮูโกนะเจ้าจะเนี่ยเจ้าก็ตัวลุงฝรั่งลุงฝรั่งจะมาเก็บเอา
Der Kübel weg.
มาลูกพุ้นนะ เจ้า
Kübel weg.
ยะเก็บเอากับเก็บโอ้ดีสลายตัด ออกไปเนี่ยแต่กำไปเลยนี่
Da kommt schon.
แล้ว โอ๊ย โอ๊ยเสียดายแต่ตัด
Hast
กิ่งออกเหีย
lang gescheit nach.
ยะ
Lang da drinnen.
Du musst ja alles schneiden.
Ja, freilich.
Schade.
Der muss weg.
โห ตัวมันจะใหญ่มาใจเวลาขนาด เลย
Da ist gleich
มาตัด
der.
กิ่งอะไรอย่างมันเหี่ยว
Der. Ja.
มาลูกพุนเจ้าท่านผู้ชมมาลูกพุนนี่เต็มกิ่งนี่ ยะ
Geht's?
ยะ นี่เจ้าท่านผู้ชม เดี๋ยวลุงฝรั่งจะเก็บเอาไปเนาะแล้วก็จะเอาไปทำหน้ามาลูกพุ้นแฮมนะเจ้า เสียดายขนาดลุงฝรั่งตัดออกเหีย ตรงสวนนี่นะเจ้าตรงสวนนี่มันตอนนี้มันยังว่างนะเจ้ายังบ่มีคนมาเจ้าญาติเลยเนาะ ลุงฝรั่งนะเจ้าเป็นกรรมการเจ้ากรรมการตัวดีเจ้าแบบจะตัดจะตัดต้นมาลูกพุ้นนี่ออกเหียเจ้ามันบังมันเกิดมันบังสวนของฮุงโกอีนะเจ้า แล้วไปจีสวนตัวเก่าสักหน่อยเนาะ แล้วก็อุ้ย ก็น่าเสียดายขนาดเลยท่านผู้ชมเจ้าเสียดายมาลูกคุณนี่แน่ โอ้โหกว่ามันจะใหญ่มามันใจเวลาขนาดเลย โอ้ยเสียดาย มันมีไผ่มากี่เตียเมื่อตะกี้ลุงฝรั่งว่าอันแนทอยู่นี่ มาสวนนี่สวนนี่เป็นสวนอาแนทเนาะ แต่เดี๋ยวนี้อาแนท ถ้าจะปิ้งปุ้ยละ
Warte mal. Das ist noch kleiner machen.
จะเอาไปย่าน้ำมารุกพุ้นเป็นครั้งที่สองนะเจ้า เขาแล้วก็ย่าไปเตือนหนึ่งแล้วนะเจ้าได้ ห้าขวดก่อนห้าขวดปลายก่อน ป้าป้าช่วยกันเคล็ด บางแก่นนะเจ้า บางลูกมาลูกพรุนนี่นะเจ้า เมื่อกี้สุกดีเดียวนะเจ้า เด็ดมาลูกพรุนออกจากกิ่งเองนะเจ้า ก้มมาได้เจ้า เจ็บแอวขนาดเดี๋ยวนี้เป็นอย่างโอ้โห เจ็บมาเป็นสองสามติดแล้วนะเจ้า เจ็บแอว เจ็บแอว เจ็บหลัง เจ็บ เนี่ยเจ้า เจ็บขึ้น หัวสมอง สี่ตั้งหลังนะเจ้า โห เจ็บขนาดเจ้า เจ็บลา เจ็บใบ เจ็บอมจีได้เลยนะเจ้า อมจีแบบ มาได้เลย ว่า เออว่าถ้าแบบ สิ้นเดือนนี่เนาะ ถ้าแบบ บ่หายนะเจ้า จะไปหาหมอ ไปซื้อวิตามินมา กินแล้วนะเจ้า ว่ามันจะดีขึ้นกอไอ้นะเจ้า ดีขึ้นมาเจ้า วิตามิน วิตามินที่มันบำรุงกระดูกนะเจ้า แล้วก็บำรุงคอนะเจ้า ข้อเส้นเอ็นอะไรอย่างนะเจ้า ที่มันมีขายใน อ่าอ่อยๆไปซื้อในร้านขายยาเนาะ มันมีวิตามินที่ว่าบำรุงกระดูก บำรุงข้อ บำรุงเส้นเอ็นนะเจ้า ก็ซื้อมากินเนาะ ลองมากินพอ มันดีขึ้นเจ้า มันดีขึ้น เริ่มหายขึ้นแต่เนาะ เริ่มหายไปนะเจ้า เริ่ม เจ็บมาเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้แบบ บ่อยากไปหาหมอนะเจ้า อีมังนี่ เกด็อกเตอร์ อีมังนี่ด็อกเตอร์ไปสู้นี่ ประมาณอีมังนี่ทับเลยเทบ่อยากกินยาเลย กินวิตามินดีกว่า โอ้โหได้จัดเยอะนะ ถังพลาสติกนั่นของตีของอ่อยๆ เด็ดใส่เมื่อตะกี้นะเจ้าเต็มแล้ว ของลุงฝรั่งก็ได้กึ่งปลายแล้วนะเจ้าถังพลาสติกของลุงฝรั่งเนาะ โอ้จะเอาถังตีไหนมาใส่แหมนะ เต็มแล้ว นี่มาหลกพุน มันบ่สุกแต่แต่นะเจ้านี่ แต่เอาไปแบกน้ำแต่เนาะ
Lauf.
เก็บตอนนะเจ้า เพลตัวหนาเพล เขากิน เอาไปขวางตัวนะเนาะ มาเอาของเปิ่นมาเด็ดของเปิ่นมา อันนี้ แล้วก็ต้องเพลกริงให้มันเรียบร้อยนะเจ้าเดียวเนาะมาเพิ่สวนเปิ่นมาได้นะเนาะ ตรงนี้เนาะเจ้าเป็นสวนของฮูโกนะเจ้าสวนฮูโก <laughs> ฮูโกที่เปิ้นปิ้งไก่วันนั้นนะเจ้าตีกลุ่มชมรมสวนเปิ้นกินเลี้ยงอะไรอย่างกันนิดๆหน่อยๆวัน เอ่อเสาร์ที่แล้วเนาะ แล้วก็คนที่ปิ้งไก่นั่นนะเจ้าเปิ้นจื่อฮูโกนะเจ้า นี่สวนเปิ้นมีเก้า ไม้แอปเปิลสามเก้าก่อนตรงนี้นะเจ้า นี่อันนี้แหมเก้าหนึ่ง นี่ไม้แอปเปิลแก โอ้จัดหลายนะเจ้า นี่เก้านี่ออกจัดหลาย มาแอปเปิล แต่เก้านี่ เก้านี่ก็ออกป้าปลาย แต่มันยังบ่สุกเด่นนะเจ้ามันเขียว จิ้มมาลูกพุนนี่พอเนาะว่ามันจะหวานก็ หวานเหมือนเก้าปุ่นก็ตีวันนั้นตีอ่อยเก็บในกลุ่มชมรมสวนนะเจ้า อืมเหมาะอยู่นะเจ้า ลูกที่มัน สุกสุก ผ่องแล้วเหมาะดี เปรี้ยวๆอมหวาน ได้แล้วท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวเขาก็จะไปเนี่ยหน้ามาลูกพุ้นกับตอนนะเจ้ากิ้งอย่างเล่าไว้นี่ก่อนเดี๋ยวลุงฝรั่งว่าจะมาเก็บทีหลังนะเจ้า นี่บริเวณสวนในสวน ของฮุโกนะเจ้าที่เป็นปิ้งไก่วันนั้นเนาะในกลุ่มชมรมสวนนะเจ้า
Lidt
มาเซเวอร์อีแคนนี่ อ่ะปิดประตูเฮีย <laughs> ลุงฝรั่งปิดแล้วอ่อยไปได้มามันนะเจ้า อ่อยไปได้คอยมามันเนี่ยในกลุ่มชมรมสวนลุงฝรั่งก็จะหูจักนะเจ้า หูจักนี่แล้วลุงฝรั่งเอามาใส่ กล่องนี่นะเจ้า นี่ได้หมอกอี้นะเจ้า เนาะเจ้าเนาะ